เอาตั้งใจฟังนะครับม.1 คาบที่ เท่าไหร่นี่ คาบที่9นะครับ วันนี้มาสร้างตารางอย่างเดียวนะครับวันที่5เดือน1ปี64สร้างตารางอย่างเดียวนะครับมาดูครับ ทีนี้ เวลาสร้างรอบนี้ จะให้ใช้แบบสำเร็จรูปนะครับ แบบที่เขามีมาให้ new อย่างเงี้ย นี่ครับ เทมเพลตแบบนี้ครับ แบบสำเร็จรูปโดยที่เราไม่ต้อง ไปแก้ไขอะไรเยอะ นะครับ เลือกมาหนึ่ง นะครับ นี่ ตัวนี้นะครับเลือกมาหนึ่ง ปึ๊บ แล้วก็กดมาทีนี้สิ่งที่มันจะให้มาก็คือ บล็อกที่เขาสร้างไว้ให้ นะครับคำสั่งพวกนี้เขาจะใช้ CSS นะครับที่เป็นการจัดฟอนต์การจัดรูปแบบตัวหนังสือที่สวยอยู่แล้ว ทีนี้นะครับสิ่งที่จะให้คุณเปลี่ยน 1 ชื่อเว็บไซต์ของคุณ อันนี้ เวลาเราเห็นเว็บไซต์หลักๆนะครับเขาจะเขียนว่าอันนี้หน้าแรก หน้าแรก รูปภาพ แกลเลอรี่ นะครับ ผู้จัดทำนะครับคุณลองเขียนหัวข้อเนี่ยสักตามนี้เลย นะครับเปลี่ยนให้เป็นตามนี้ ทีนี้พอคุณเปลี่ยนเสร็จ ตรงนี้การใส่รูปครับ การใส่รูปอันนี้เขาเซตมาแล้วคือ400คูณ200ส่วนนี้ก็เป็นหัวข้อข่าว ทีนี้การใส่ข่าว เดี๋ยวครูจะสอนในคาบที่2ต่อนะครับ จะเอาข่าวจากในอินเทอร์เน็ตมาอยู่ในบล็อกคุณโดยที่คุณไม่ต้องเขียนเองเอาลิงก์เขามาใส่เลย นะครับส่วนตรงนี้คุณก็แก้ให้เป็นของคุณนะครับอย่างเช่นก่อนที่คุณจะทำนี่ครับ template แรกคุณเขียนชื่อคุณเลยก็ได้นะครับ คุณจะเขียนเว็บไซต์นี่เว็บไซต์คุณนี่ครูนี่เอารุ่งเรืองนี่ครับ เว็บรุ่งเรืองทาระเวท นี่ครับ ถ้าคุณจะเปลี่ยนคุณก็คลิกแบบนี้นะครับใช้ template เขา หน้า เขียนถูกไหมครับ ฮะ ฮะ ทีนี้นะครับคอนเทนต์สมมุติว่าคุณก็เขียนประวัติคุณก็ได้อยู่ที่โรงเรียนไหนอะไรก็ว่าไปนะครับตรงนี้เอารูปคุณนะครับที่ดูดีที่สุดมาใส่ถ้าหาไม่ได้เดี๋ยวครูส่งให้นะครับ พอเสร็จจากนี้ครับเสร็จจากนี้ เวลาใส่รูปไฟล์ Save As ครับ ของม.1 เนี่ย คุณสร้างคาบครับ สร้างโฟลเดอร์คาบครับ คาบที่ 9 แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปครับไฟล์แรกของเราก็คือ index นะครับ ตัวเล็กนะครับ เอาเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แล้วคุณก็เซฟครับ พอเซฟเสร็จ ก็ทดสอบด้วยการกดปุ่ม F12 ดู นะครับ มันจะเป็นเว็บไซต์แบบนี้ ถ้าคุณย่อ เห็นไหมครับมันจะเป็นแบบมือถือ สังเกตดีๆนะครับ ถ้ารันในมือถือมันจะสลับให้เองเลย พวกนี้มันจะเซตให้แบบ auto โดยที่คุณไม่ต้องซีเรียสเห็นไหมครับ ถ้าไปเขียนในมือถือนะครับ พวกที่เป็นแท็บเล็ตพวก mobile พวก อะไรนะ พวกโทรศัพท์ลองทดสอบนี้ก็ได้ครับ ดูนะครับ iPhone 7 นี่ครับมันจะเป็นแบบนี้เลย มันจะเรียงคอนเทนต์อย่างนี้ให้คุณเลยเวลาคุณเขียนเว็บไซต์นะครับ เห็นไหมมันจะเป็นเมนูเงี้ยคุณเคยเล่นโทรศัพท์คุณก็จะเห็นพวกเว็บไซต์เป็นอย่างนี้นะครับหลักๆมานี้ละ เวลาใส่รูปก็ Copy รูปไปใส่จำได้ไหมครับ จำได้ไหม ถ้าจำได้ก็ตามนั้นนะครับเดี๋ยวจะมาดูกัน เปลี่ยนให้หมดนะครับไม่มีภาษาอังกฤษนะครับเดี๋ยวเรามาดู ต่อคาบ2นะครับ
เขียนข้อมูลอะไร